สวัสดีค่ะ Time for Tales ช่องนี้มีเรื่องเล่า นิทานวรรณกรรม เล่าง่ายๆ ฟังสบาย สไตล์ Time for Tales อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆกันนะคะ บทที่ 8 พาลีเสียสัตย์ เมื่อรามสูรรบกับพระอรชุน แล้วจับขาพระอรชุนฟาดกับเหลี่ยมเขาพระสุเมรุ จึงทำให้เขาพระสุเมรุเอนเอียงลงไป เขาพระสุเมรุนี้ตามตำราโบราณกล่าวไว้ว่า ตั้งอยู่กลางโลกบนยอดเขาที่เป็นตำแหน่งแห่งเมืองสวรรค์ เป็นที่อยู่ของพระอินทร์ พระอิศวรเห็นเขาพระสุเมรุเอียงเอนลงไป จึงให้ป่าวร้องบรรดาเทวดา ครุฑ นาค รวมทั้งพาลีและสุครีพ ให้ไปช่วยกันฉุดเขาพระสุเมรุให้ตั้งตรงดังเดิม ครั้นแล้วพระอิศวรได้สั่งให้นาคพันเป็นพวน คือเป็นเชือกขนาดใหญ่ จนถึงยอดเขาพระสุเมรุ แล้วให้ช่วยกันดึงเขาพระสุเมรุให้ตรง แต่ทำยังไงก็ไม่เป็นผลสำเร็จเสียที ฝ่ายสุครีพเห็นดังนั้น จึงบอกพระอิศวรว่า ตนเห็นทางที่จะดึงเขาพระสุเมรุให้ตรงได้ พระอิศวรจึงให้สุครีพลองทำดู ครั้นแล้วสุครีพก็บอกให้เทวดาและครุฑช่วยกันฉุดพวกนาคอย่างเต็มที่อีกครั้งหนึ่ง ทันใดนั้นสุครีพก็เอานิ้วชี้จี้ลงที่สะดือนาคพวนใหญ่ นาคสะดุ้งจึงขดหรืองอตัวทำให้เขาพระสุเมรุไหวเขยื้อน พาลีเห็นดังนั้นจึงรีบเอาบ่าดันเขาพระสุเมรุให้ตรง แล้วเขาพระสุเมรุก็กลับตรงที่เหมือนเดิม วันรุ่งขึ้น พาลีไปเฝ้าพระอิศวร สุครีพไม่ได้ไปด้วย พระอิศวรจึงพูดกับพาลีว่า การที่พาลีสุครีพช่วยกันทำให้เขาพระสุเมรุตรงได้นั้น นับว่ามีความดีความชอบเป็นอันมาก พระอิศวรจึงให้รางวัลแก่พาลี คือตรีเพชรหนึ่งอันและให้พรว่า ถ้าผู้ใดรบกับพาลี ให้ผู้นั้นถอยกำลังลงไปกึ่งหนึ่ง และให้กำลังที่ถอยลงไปนั้นไปเพิ่มให้กับพาลี ส่วนสุครีพไม่ได้ไปเฝ้าพระอิศวรวันนั้น พระอิศวรจึงเอาผอบแก้วใส่นางดาราฝากพาลีไปให้สุครีพเพื่อเป็นรางวัล ฝ่ายพระนารายณ์เห็นพระอิศวรจะฝากผอบใส่นางดาราไปกับพาลี เพื่อเอาไปให้สุครีพ พระนารายณ์ก็ไม่ไว้ใจพาลี เกรงว่าพาลีจะเอานางดาราไปเป็นของตนเองเสีย จึงทวงขึ้นว่า ไม่ควรจะฝากผอบใส่นางดาราไปกับพาลีนะ เพราะการทำเช่นนั้นเหมือนกับการฝากไข่ไว้กับกา ซึ่งในที่สุดกาก็จะกินไข่เสียหมด พาลีได้ยินพระนารายณ์ดังนั้นก็สาบทสาบานว่า ถ้าตนเอานางดาราไปเป็นของตนไม่ให้แก่สุครีพ จะขอให้ถึงแก่ความตายด้วยศรพระนารายณ์ เมื่อนั้นพระยาพาลีใจกล้า ฟังพระนารายณ์กล่าววาจา ก้มเกล้าวันทาแล้วทูลไป ซึ่งพระองค์ผู้ทรงฤทธา มีความกังขาสงสัย จะขอถวายสัตย์สาบานไว้ ในใต้เบื้องบาทเจ้าโลกา แม้นข้ามิให้แก่น้อง เอาไว้ร่วมห้องเสน่หา ขอให้ศรศักดิ์พระจักรา ผลาญชีวิตข้าวานร เมื่อพระอิศวรและพระนารายณ์ได้ยินพาลีสาบานเช่นนั้นก็พอใจ พระอิศวรก็มอบผอบที่ใส่นางดาราให้แก่พาลีเพื่อฝากไปให้สุครีพ ภายหลังที่พาลีกลับมาถึงเมืองขีดขิน ก็อดใจไม่ไหว แอบเปิดผอบเห็นดูนางดาราสวยมาก ลืมสุครีพสนิทเลย ลืมคำสาบานที่ให้ไว้กับพระอิศวร และในที่สุดพาลีก็เอานางดารามาเป็นเมียของตน การที่พาลีทำเช่นนี้ นับว่าพาลีเสียสัตย์ คือไม่รักษาคำพูดของตน ซึ่งปรากฏว่าเมื่อพระนารายณ์อวตารลงมาเกิดเป็นพระรามเพื่อปราบยักษ์ พระรามจึงได้แผลงศรฆ่าพาลีตาย ดังจะได้เล่าต่อไป